สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ มาดูเมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ยายว่าจะหมกปลาค่ะ เป็นปลาขาวตัวเล็กนะคะ ล้างทำความสะอาดเอาขี้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นพริกหอมกระเทียมกระชายค่ะมะเขือเทศนะคะ นิดหน่อย ยายตำเรียบร้อยแล้ว ยอดมะขามอ่อนค่ะ มีต้นหอมผักชีนิดหน่อย และขาดไม่ได้เลยค่ะ ใบแมงลักค่ะ ผักอีตูนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันนะคะ ยายหมกในกระทะนะคะ หมกหม้อนั่นเองค่ะ แต่ยายจะหมกในกระทะ ยังไม่ได้เปิดเตานะคะ ใส่ปลาลงไปก่อน เกลือ ผงนัว คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ยอดมะขามนะคะ ต้นหอมผักชีนิดหน่อย มีเหลือในตู้เย็น ผักอีตูค่ะ เดี๋ยวเราใช้มือคลุกดีกว่า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เปิดเตาเลยค่ะ คลุกเคล้าปลาเข้าที่แล้วนะคะ เปิดเตาค่ะ ปิดฝา เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนะคะ กับข้าวยายก็เสร็จแล้วนะคะ ปลาขาวหมกหม้อยอดมะขามอ่อนนะคะ ทำกินง่ายๆกับยายเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ